สวัสดีครับ ผมปอน Enkronidus โดยในคลิปนี้ครับผมจะมาสอน Infinity แบบพื้นฐานง่ายๆอีก 2 แบบครับ ก็คือ Double Infinity แล้วก็ Triple Infinity ครับ ซึ่งก่อนจะทำ2ท่านี้ได้เราจะต้องทำ Infinity ธรรมดาให้เป็นก่อน โดยมีลิงก์คลิปสอนใน description ด้านล่างเลยครับ ก่อนหนึ่งครับ ถ้าเกิดคุณสนใจการควงปากกาครับ คุณสามารถกดติดตามได้เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปสอนท่าหรือคอมโบควงปากกาในทุกๆอาทิตย์ ซึ่งคุณสามารถทำตามแล้วก็เอาไปอวดเพื่อนๆได้ครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ เริ่มต้นด้วยแบบ double ครับ โดยท่านี้จะมี 2 ท่อนก็คือท่อนใต้มือขาไปนะครับ กับท่อนบนมือขากลับ เริ่มต้นด้วยการทำ Infinity ครับ แต่ว่าเราจะทำถึงแค่ท่อนที่เราจ่ายลงมาช่องนิ้วชี้กลางครับ เสร็จแล้วครับ ตรงนี้เราต้องการที่จะ pass ลงมาช่องกลางนางต่อ โดยเทคนิคในการ pass ครับ อันดับแรกคือเราจะต้องมั่นใจก่อนว่าปากกาเราเนี่ยมันมีทิศชี้ลงกับพื้นครับ ทิศทางเดียวกับมือของเราที่จะต้องชี้ลงพื้นเหมือนกันนะครับ ถึงจะสามารถ pass ได้ ตรงนี้นะครับเราจะ pass โดยการดันนิ้วชี้มาหาตัวเราครับ แล้วก็ดันนิ้วกลางออกไปข้างนอก เพื่อให้มันสามารถยัดปากกามาในช่องกลางนางได้ครับ เวลารับก็รับให้ปากกาเนี่ยอยู่ในลักษณะเดิมก็คือชี้ลงพื้นครับ มือก็ชี้ลงพื้นเหมือนกัน เป็นอันจบท่อนแรกของท่าครับ เราสามารถฝึกท่อนนี้ไปก่อนก็ได้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ค่อยมาฝึกขากลับ ซึ่งเป็นส่วนต่อไปของท่าครับสำหรับขากลับครับ เริ่มจากตะกี้เลยเราจะส่งกลับครับ โดยการยกนิ้วชี้มารับจากด้านล่าง โดยเราจะทำครับพร้อมกับพลิกมือขึ้นครับ ให้มือเนี่ยไปข้างหน้าครับ ลองดูกับภาพช้าได้ดีนะครับ ก็คือเราจะยกมือขึ้นจากชี้ลงนะครับ ให้มือชี้ไปข้างหน้า พร้อมกับเหวี่ยงมือด้วยนิดหน่อยครับ โดยถ้าเกิดเราทำถูกครับ ปากกาจะอยู่ในท่านี้ครับพอถึงตรงนี้ครับ เราจะทำคล้ายๆชาร์จครับ แต่ว่าไม่ต้องถึงกับชาร์จ แค่จับปากกาหลวมๆแล้วก็ขยับมือนิดหน่อยครับ ให้ปากกาทำรอบมาจนมันชี้กลับเข้ามาหาตัวเราเองครับ เสร็จแล้วเราจะปล่อยเบาๆให้ปากกาเนี่ยไหลลง แล้วก็ชี้ลงพื้นแบบนี้ครับ แล้วก็มือเราก็จะชี้ลงพื้นด้วย พอถึงตรงนี้เราจะสามารถตวัดมาที่นิ้วโป้งได้เพื่อจบท่าครับ โดยจะมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งครับ ซึ่งตรงนี้ต้องเน้นก็คือทุกครั้งที่เราส่งปากกาเนี่ยทั้งขาไปแล้วก็ขากลับ จะสังเกตว่าปากกาเนี่ยจะต้องอยู่ในลักษณะเดียวกันกับมือตลอด ก็คือทั้งมือแล้วก็ปากกาเนี่ยจะชี้ลง เราถึงจะสามารถพาสทั้งฝั่งใต้มือแล้วก็บนมือได้ครับ แนะนำว่าให้ดูภาพช้าหลายๆรอบครับ เพราะว่าท่านี้เนี่ยให้อธิบายเป็นคำพูดมันก็ค่อนข้างลำบากนิดนึงครับ สำหรับแบบ Triple ครับก็จะเหมือนกับ Double แต่ว่าเราจะส่งลงไปถึงนิ้วก้อยเลย ซึ่งเพื่อการงงครับมันจะมีกฎเดียวกันก็คือทุกครั้งที่เราส่งปากกาเนี่ยทั้งขาไปแล้วก็ขากลับ จะสังเกตว่าปากกาเนี่ยจะต้องอยู่ในลักษณะเดียวกันกับมือ ก็คือทั้งมือแล้วก็ปากกาจะต้องชี้ลงพื้นครับ จากตอน Double Infinity ตอนใต้มือครับเราจะส่งต่อมาที่ช่องนางก้อยจากช่องกลางนางครับ ก็คืออย่างแรกจะต้องมั่นใจว่าปากกากับมือเราเนี่ยจะต้องชี้ลงพื้นทั้งคู่ก่อน เสร็จแล้วเราจะขยับนิ้วกลางเข้าหาตัวเราแล้วก็นิ้วนางไปข้างหน้า เพื่อเป็นการส่งปากกาเข้าช่องนางก้อยครับ ตรงนี้ถ้าฝึกแรกๆเนี่ยอาจจะตกบ่อยมากเพราะว่านิ้วก้อยอาจจะไม่มีแรง คำแนะนำผมคือให้ทำเบาๆครับแล้วก็อย่าเกร็งมือ พอเราส่งมาได้แล้วเราจะส่งขึ้นแบบเดิมครับก็คือยกมือขึ้นทิศทางชี้ไปข้างหน้าแล้วก็ส่งปากกาใต้มือมาช่องกลางนาง แล้วก็ชาร์จแบบหลวมๆให้ปากกาเนี่ยหมุนครบรอบอยู่ในลักษณะนี้ครับก็คือปากกากับมือจะชี้ลงซึ่งเป็นตำแหน่งที่เราสามารถส่งปากกาต่อไปได้ ตรงนี้ก็คือครึ่งหลังของ Double Infinity นั่นเองครับโดยเราจะยกมือไปข้างหน้าแล้วก็พาสใต้มือมาที่ช่องชี้กลาง ชาร์จต่อให้ครบรอบปล่อยให้ปากกาตกมาชี้ข้างล่างแล้วก็ส่งมาที่นิ้วโป้งครับ ลองดูภาพช้ากันครับ อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ติดตามด้วยนะครับแล้วพบกันในอาทิตย์หน้าครับ เริ่มต้นด้วยแบบ double ครับโดยท่านี้จะมี2ท่อนก็คือท่อนใต้มือ ขาไปนะครับกับท่อนบนมือขากลับ เริ่มต้นด้วยการทำ Infinity ครับแต่ว่าเราจะทำถึงแค่ท่อนที่เราจ่ายลงมาช่องนิ้วชี้กลางครับ เสร็จแล้วครับตรงนี้เราต้องการที่จะ pass ลงมาช่องกลางนางต่อโดยเทคนิคในการ pass ครับอันดับแรกคือเราจะต้องมั่นใจก่อนว่าปากกาเราเนี่ย มันมีทิศชี้ลงกับพื้นครับทิศทางเดียวกับมือของเราที่จะต้องชี้ลงพื้นเหมือนกันนะครับถึงจะสามารถ pass ได้ ตรงนี้นะครับเราจะ pass โดยการดันนิ้วชี้มาหาตัวเราครับแล้วก็ดันนิ้วกลางออกไปข้างนอก เพื่อให้มันสามารถยัดปากกามาในช่องกลางนางได้ครับ เวลารับก็รับให้ปากกาเนี่ยอยู่ในลักษณะเดิมก็คือชี้ลงพื้นครับมือก็ชี้ลงพื้นเหมือนกัน เป็นอันจบท่อนแรกของท่าครับเราสามารถฝึกท่อนนี้ไปก่อนก็ได้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ค่อยมาฝึกขากลับซึ่งเป็น ส่วนต่อไปของท่าครับ สำหรับขากลับครับเริ่มจากตะกี้เลยเราจะส่งกลับครับโดยการยกนิ้วชี้มารับจากด้านล่าง โดยเราจะทำครับพร้อมกับพลิกมือขึ้นครับให้มือเนี่ยไปข้างหน้าครับลองดูกับภาพช้าได้ดีนะครับก็คือเราจะยกมือขึ้นจากชี้ลงนะครับให้มือชี้ไปข้างหน้าพร้อมกับเหวี่ยงมือด้วยนิดหน่อยครับโดยถ้าเกิดเราทำถูกครับปากกาจะอยู่ในท่านี้ครับพอถึงตรงนี้ครับเราจะทำคล้ายๆชาร์จครับแต่ว่าไม่ต้องถึงกับชาร์จแค่จับปากกาหลวมๆแล้วก็ขยับมือนิดหน่อยครับให้ปากกาทำรอบมาจนมันชี้กลับเข้ามาหาตัวเราเองครับ เสร็จแล้วเราจะปล่อยเบาๆให้ปากกาเนี่ยไหลลง แล้วก็ชี้ลงพื้นแบบนี้ครับ แล้วก็มือเราก็จะชี้ลงพื้นด้วยพอถึงตรงนี้เราจะสามารถตวัดมาที่นิ้วโป้งได้เพื่อจบท่าครับ โดยจะมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งครับ ซึ่งตรงนี้ต้องเน้นก็คือทุกครั้งที่เราส่งปากกาเนี่ยทั้งขาไปแล้วก็ขากลับ จะสังเกตว่าปากกาเนี่ยจะต้องอยู่ในลักษณะเดียวกันกับมือตลอด ก็คือทั้งมือแล้วก็ปากกาเนี่ยจะชี้ลง เราถึงจะสามารถพาส ทั้งฝั่งใต้มือแล้วก็บนมือได้ครับ แนะนำว่าให้ดูภาพช้าหลายๆรอบครับ เพราะว่าท่านี้เนี่ยให้อธิบายเป็นคำพูดมันก็ค่อนข้างลำบากนิดนึงครับ สำหรับแบบ Triple ครับก็จะเหมือนกับ Double แต่ว่าเราจะส่งลงไปถึงนิ้วก้อยเลย ซึ่งเพื่อการงงครับ มันจะมีกฎเดียวกันก็คือทุกครั้งที่เราส่งปากกาเนี่ยทั้งขาไปแล้วก็ขากลับ จะสังเกตว่าปากกาเนี่ยจะต้องอยู่ในลักษณะเดียวกันกับมือ ก็คือทั้งมือแล้วก็ปากกาจะต้องชี้ลงพื้นครับ จากตอน Double Infinity ตอนใต้มือครับ เราจะส่งต่อมาที่ช่องนางก้อยจากช่องกลางนางครับ ก็คืออย่างแรกจะต้องมั่นใจว่าปากกากับมือเราเนี่ยจะต้องชี้ลงพื้นทั้งคู่ก่อน เสร็จแล้วเราจะขยับนิ้วกลางเข้าหาตัวเรา แล้วก็นิ้วนางไปข้างหน้า เพื่อเป็นการส่งปากกาเข้าช่องนางก้อยครับ ตรงนี้ถ้าฝึกแรกๆเนี่ยอาจจะตกบ่อยมาก เพราะว่านิ้วก้อยอาจจะไม่มีแรง คำแนะนำผมคือให้ทำเบาๆครับ แล้วก็อย่าเกร็งมือ พอเราส่งมาได้แล้ว เราจะส่งขึ้นแบบเดิมครับ ก็คือยกมือขึ้นทิศทางชี้ไปข้างหน้า แล้วก็ส่งปากกาใต้มือมาช่องกลางนาง แล้วก็ชาร์จแบบหลวมๆให้ปากกาเนี่ยหมุนครบรอบอยู่ในลักษณะนี้ครับ ก็คือปากกากับมือชี้ลง ซึ่งเป็นตำแหน่งที่เราสามารถส่งปากกาต่อไปได้ ตรงนี้ก็คือครึ่งหลังของ Double Infinity นั่นเองครับ โดยเราจะยกมือไปข้างหน้า แล้วก็พาสใต้มือมาที่ช่องชี้กลาง ชาร์จต่อให้ครบรอบ ปล่อยให้ปากกาตกมาชี้ข้างล่าง แล้วก็ส่งมาที่นิ้วโป้งครับ ลองดูภาพช้ากันครับ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ แล้วก็ติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันในอาทิตย์หน้าครับ